ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนเลยนะครับหรือจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับมาอยู่กับผมนายคิวนั่นเองไอ้เฮียแม่งอะไรมาบังเยอะแยะ เอาเฮียกด ครับผมก็มาอยู่กับผมนาย Querockker นั่นเองไอ้ยาชิชาเฮ้ยก็มาอยู่กับเกม Minecraft PE นั่นเองนะฮะก็ วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ตามที่ผมพูดเอาไว้แล้วนะครับ ก็อาจจะ reload ไม่ค่อยได้นะครับก็มันก็กากเนาะโทรศัพท์มัน กากนิดนึงตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับคือ เซิร์ฟ SG86 มันใช้งานไม่ได้แล้วเป็นเพราะอะไรไม่รู้ ผมเลยต้องเข้าไป SG77 นั่นเองอยากเจอผมก็มาเจอกันในเซิร์ฟนี้ไม่งั้นก็เซิร์ฟ SG แค่นั้นก็พอครับผม เจอกันแน่นอนและไอ้เหี้ยอะไรไปอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยไปได้ไงเนี่ย ครับผมก็เอา ลุงพี่มาเกี่ยวอะไรเนี่ยกำลังถ่ายคลิปหนี ครับผม ก็ถ้าอยากเล่นสนุกก็อย่ามาเจอกับผมก็มาเจอกันได้นะที่ SG77 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ ก็คำเตือนเลยแล้วกันก็คลิปนี้อาจต้องมีแน่นอนเพราะ ไม่มีเดี๋ยวโดน คำเตือนคำเฮียอะไรเราคำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงและภาพที่หยาบคายควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและเด็กที่ต่ำกว่า18ปีไม่ต้องได้ควรคำโอ้ยแนะนำต้องได้โด เอาให้ผู้ปกครองมานั่งคำแนะนำจบนะ แม่งอะไรวะแม่งพูดแล้วเสื้อ ครับผมมึงจะมาบังอะไรอีกคนแล้วเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ นะครับก็ กูลืมเลยอีดอก ครับผมนะฮะ ถึงไหนแล้ววะแป๊บ สมองจำสั้นสั้นอ๋อแล้วก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปสัก 13-14 วันนะครับก็ แถมอีกวันหนึ่ง15นะครับเพราะผมจะบวชเรียบร้อยแล้วใกล้จะบวชภายในวันที่2นี้2เมษาหรือมีนาวะช่างแม่งกูไม่ได้ดูตารางเลยไม่ได้ดู วันเลยแค่เนี้ย นะครับก็อาจจะไม่ได้เจอกันหลายๆวันหน่อยนะไม่ต้องห่วงว่า พอสึกเสร็จก็ ได้เจอกันยาวเลยล่ะไอ้ทุย <laughs> นะครับ ก็นี่คือ skin ใหม่ของกระผมก็ตามที่พูดเอาไว้ก็สร้างเองใหม่นะครับ ก็อันเก่าก็เผลอไปลบ ผมก็ยังไม่เต็ม 100% นะครับ ก็ว่าจะปรับปรุงอีกนิดนึงนะ ก็ปะพูดมากไปเล่นกันเลย อาจจะไม่มีเสียงไหมครับนะครับ เพราะใส่หูฟังหรือมีอยู่วะ น่าจะไม่มีแหละ ตัดตะตัดตาตัดตะเซิร์ฟนี้ก็คนเยอะพอสมควรนะผม มาเล่นกัน คนเยอะแต่ไม่มีเขาแต่ไม่ค่อยมีคนเข้า มันหมายความว่าจังไดอ่ะโอ้ยเหี้ยลืมเปิดอันนี้ เปิดด้วยสิเหลืออีก1 นาที 45นะผม ตอนนี้เหลืออีก1 นาที 30 ก็สูตรเดิมครับผม ไปตรงกลาง ตรงกลางแล้ววิ่งไปทางนู้นนะทางนู้นนะทำไมแมปมันไม่ค่อยโหลดวะเนี่ย ทางนู้นนะครับ ก็เจอหลายๆคนก็โทษทีผมพิมพ์ไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ก็โทรศัพท์ผมพิมพ์ไม่ได้เนี่ย พิมพ์ไป พิมพ์ได้อะพิมพ์ได้ขอโทษ แต่เอาส่งไปไม่ได้อะจุดหรือเว้นวรรคอะตัดไปขึ้นมาสีแดงอย่างนี้ครับ ผมก็อ่านอังกฤษไม่เป็นด้วย <laughs> ถ้าอ่านเป็นนี่กูไปปรับปรุงแก้ไขตั้งนานแล้วล่ะ ครับผมอังกฤษแม่งก็พูดเหี้ยอะไรไม่รู้กันกูก็ไม่รู้เรื่อง ก็มันมีปัญหาจากการที่ผมไม่สามารถเอาภาพลงปก YouTube ได้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมมันบอกว่า อะไรนะ ความจำน้อยเหี้ย KB กับ MB อันไหนสูงวะ มันบอกว่า4 MB สูงสุดไม่เกิน 4 MB แต่ภาพของผมแค่เท่าไหร่วะ400 KB ทำไมมันอุ๊ย5คุณมาละ3 2 1 let's go ตุ๊ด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 เอาเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหแทบเอาไม่ทัน เอาไปไม้สติ้งอ่ะโอเคนี่ก็พอไป <laughs> ไปทางนู้น โอ้โหนี่ปลาลาบน่าจุดนี้ ไม่หนีก็ตายครับผม ตอนนี้ผมจะไปทางนี้ อ๋อจำได้ว่าแถวนี้มันมีกล่องนู่นไงนู่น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 จำได้จำได้จำได้แน่เมื่อกี้มันอันนี้แมปมันไม่โหลดมันเลยรู้ว่า มันกล่องอยู่ตรงไหน อยู่ไหนวะอ๋อเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยอยู่ไหนวะกล่องกล่องกล่องนี่ไงกล่อง อุ้ยรองเท้ากางเกงเอามาก่อนเหล็ก2มีดอีก1โอเคได้มีดเหล็กแล้ว ที่เหลือ ไปกลางวงใหม่ ไปค้าของ ดูดิว่ายังมีคนอยู่กลางวงอีกไหม ก็ตอนนี้จะได้มีดเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ย นั่งก่อน การนั่งมันจะเป็นการหลบที่ดีครับผมมันจะไม่เห็นชื่อเรา ถึงแม้มึงจะเก่งแค่ไหนก็ตามมันก็จะไม่เห็นชื่อเรา ไปหมดละ ผมนี่วิ่งเลย ตรงนู้นนั่ง ก็ ไม่ใช่สาย assassin นะจะไปคราฟของ สิเร็วไปไกล ไปยืนอะไรตรงนั้นฟะ เฮ้ยจะคราฟของ ชิบหาย โอ้ยชิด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  มันเจอเราแล้วมันเจอเราแล้วอ้าวมันเจอเราแล้ว อ้าวมันเจอเราแล้ว โอ้โหแม่งสามโอ้โหแม่งอุ้ยอุ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งสิอุ้ยลูกพ่ออุ้ยเกือบ ว้ายตายแล้ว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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เป็นกระเทยแป๊บถุยไม่ใช่ชิมหายชิมหายชิมหาย โอ้โหแม่งดักหน้าดักหลังดักพร้อมกันเอานับหนึ่งนับสองนับสามทุยไม่ใช่ โหแม่งโอ้โหแม่งอะไรมึงเนี่ยอย่ามายุ่งกับกู กูฆ่าพ่อมึงเลยไอ้สัสเฮ้ยกล่องอยู่ตรงนู้นนะไปเอาเลยไปเอาเลยกูวิ่งหนีแป๊บ ปะโถย อย่ามายุ่งกับกูได้ไหม กูแค่จะคราฟของ โอ้โหแม่งยังตามกูไม่เลิกแม่งติดกูอยู่ได้ไอ้สัส เออชิบ นั่ง เชี่ยอย่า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 ขอร้องขอร้อง ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ไอ้สัตว์ ไม่ฟังกูเลยเชี่ย ขอร้องแล้วอย่าไว้ชีวิตกูเถอะไว้ชีวิตกูเถอะกูขอร้องกูถ่ายคลิปอยู่ กูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัส ไม่ฟังกูเลยไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยถ้ามันพูดได้นะกูจะพูดด่ามันเลยไอ้สัส เซ็งว่ะพูดไม่ได้ PVP พ่อง อุ๊ยเด้ง เอาเถอะ มันเกรียนกู มันเกรียนกูต้องเข้าไปแก้แค้น มึงอยู่ไหน มันเกิดยัง <coughs> เฮ้ยเดี๋ยว skin คุ้นๆ skin คุ้นๆไม่ใช่มั้ง อ๋อไม่ใช่ ทำเสมือนเลยนะมึง มองเชี่ยอะไร <laughs> แมงดาเขามองเชี่ยอะไร <laughs> นี่ขึ้นมาบ้านบนด้านบน ก็ขออภัยด้วยนะครับคือไม่ได้นัดเพื่อนนัดหมายนัดฝูงเอาไว้ ถ้านัดเพื่อนนัดหมายนัดฝูงเอาไว้ก็ดีสิ แกะ จบจบจบ ต่อยแม่ง ยุบ เดี๋ยวก็ผมจะลองขึ้นต้นไม้นี้ดูนะฮะก็ รอเซิร์ฟเวอร์เปิดยังวะ ยัง เบื่อมากเลย แม่งเอาโอ้ แม่งตะโกนซะเสียงดังเลย <laughs> แม่งไม่ฟังกูเลยอ่ะกูขอร้องแม่งขอไว้ชีวิตแม่งก็ยังจะมาฆ่ากูอยู่ แม่ง คือคนใจดีหายไปไหน แค่นั้นแหละคนใจดี ไอ้เชี่ยติด <laughs> วิ่งไม่ได้หรอก อ๋อ มันต้องอย่างนี้ <laughs> ผมเสียไม่เสียแล้วเว้ยไม่เล่นเลย เฮ้ยเปิดแล้วอันที่หนึ่ง go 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 go. ผมก็รู้แล้วนะครับว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรมันคือเซิร์ฟเวอร์อื่นนี่เอง อันนี้ยังไม่ได้เปิดให้เล่นครับผมเนี่ยยังไม่เปิดให้เล่น ส่วนอันนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้เอาแบบเล่นเป็นทีมนะครับเนี่ย CTF จุดไออะไรเนี่ยฮะเล่นแบบเป็นทีม อันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อันนี้ก็ SW นี่คือแบบ เล่นแบบ มันยังไงอะเหมือนอยู่เกาะแล้วอยู่เกาะเดียวแล้วก็ต้องไล่ฆ่าคนอื่นนะครับก็เล่นอะไรทำนองเนี้ย ก็เดี๋ยววันหลังจะเล่นส่วนอันนี้ก็ขุดดินแข่งกันนะครับเนี่ยขุดดินแข่งกัน ฮะ ส่วนไอตัวที่ยืนนี่ก็เซิร์ฟ SG นะฮะ แค่ SG เท่านั้นไม่มี 77 อะไรทั้งสิ้น ไป เข้ามาแล้วครับ อ๋อด่านนี้ <sighs> ด่านนี้ก็โอเค เมื่อไหร่กูจะชนะสักทีคือเล่นตอนนี้ผมรู้สูตรวิธีชนะแต่ก็ ตายทุกทีห่ามึงเอ้ย ก็ จริงด้วย ไม่มีอะไม่มีอะไรว่าจะเล่นมุกตอนเปิดคลิปแต่มาเปิดตอนนี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ มุกอะไรเหรอก็มุก ผู้สนับสนุนน่ะ ผู้สนับสนุนด้วยไม่มี เพื่อ ไม่มีผู้สนับสนุนช่างแม่งเธอกำลังทำคลิปแล้วจะมีผู้อับ พอง อีก10 นาที นะแม่งบางคนเขาก็มีทีมกันแล้วนะครับก็ กูแม่งอะไรวะไม่มีทีม เซิร์ฟเวอร์เต็ม ตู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  ไม่มีอะไรทำละเล่นตานี้ก็พอแล้วนะครับก็ทีมตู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 ไอทีมเหลืออีก30 วิ ก็ผมก็อาจจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วล่ะก็คงไม่ได้เจอกันยาวเลยทีนี้นะครับก็ ต้องทำใจ เล่นไหมครับกี่ทีก็เป็นอย่างเงี้ยไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ครับ ครับกูครับกี่รอบแล้วเนี่ย เห็นไหมครับก็ถ้าเรานั่งลงเนี่ยจะไม่เห็นชื่อ หนึ่ง ไปแล้วเห็นไหม ผมมีสูตรไอ้เชี่ย เอ้ยมึงอย่าเอาโอ้โหแม่ง เอาขวานไม้ก็ได้ <laughs> โอเคมันรูดไปหมดละเหลือกล่องนี้ ไม่เหลือสักกล่องหนี นี่ขึ้นด้านบน สูตรผม ด้านบนที่สูงสูงโอเคตรงนู้น ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ฮะ ก็ตอนนี้ยังนั่งอยู่นะครับ มันก็ได้อัปเดตใหม่แล้วครับถ้าเราเปิด กล่องฮะไม่มีอะไรละ ไอ้เชี่ยตก โจ้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูขอโทษกูขอโทษโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งร้องเป็นหมาแล้วกูเฮ้ยชุบ เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะลบหลีกลบหลีกซ้ายขวาฮึบเอาลบหลีกซ้ายขวาเฮ้ยย่อ <laughs> กูว่ายังตามกูมาอยู่โอ้โหกูว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้โหแม่งอะไรวะสัตว์อย่าขอร้องอย่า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 กูไปรับพองตายมาอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์เลิกกูตามกูเถอะ กูจะตายแล้วกูไปดูหลักแล้วกูจะตายแล้ว เฮ้ยชุบ ลงน้ำกระโดดกระโดดกระโดด เดี๋ยวมีผีเดี๋ยวมี โอ้โห แม่งสิไอ้สัตว์ตามกูมาอยู่เลยเหี้ย อย่าบอกว่าตามมาสองคนเลยนะไม่เอานะ ไม่ใช่เกมผีสักหน่อยว้ายตายแล้ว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 ตายว้ายเหี้ยก็เป็นเตียวแตก นานไงอุ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ยะ พ่องตายสัตว์ เฉย เอ้ย เอ้ยมองอะไร ฮะ เฮ้ย what the fucker เอา14คน15 16คน3นี่ไง <laughs> เข้าได้พอดีโอเคดีเลย เอาเดี๋ยวกู กวนตีน โอ้โหแม่งสัตว์เอ้ย เน็ตกูก็เร็วนี่3 ขีดเอ้าทำไมน้อยวะกูอยู่ใกล้กองเน็ตสุดแล้วเนี่ย โหแม่งโคตรกระจอกเลยอีดอก เอางี้ก่อนไม่หนีไม่ได้นั่นไงกล่อง ตาดีครับผมตาดี กูต้องการมีดหรืออาวุธอะไรก็ได้ไม่ใช่อาหาร อาหารเอาไปตีหัวพ่อมันก็ไม่ใช่ตายเฮีย นอกจากมันจะค้างนะก็ไปต่อยจนตาย มีคนตามมามีคนตามมา หลบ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  เข้าบ้านเข้าบ้าน ข้างบน หลบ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 ด้านบนครับการหลบนี่คือต้องอยู่ด้านบน แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆแล้วมองขึ้นมานี่ชิบหายนี่ไงกล่อง กูว่าแล้วเอ้ย เอ้ย พอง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  เฮ้ยต้องโดด อะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง ไอ้เหี้ยกูจะเอากล่อง เฮ้ยชึบนี่เด็กเทพ เอออย่างนี้หน่อย เอารองเท้านี่ดีกว่า อ่าฮะ ดูด้านนอก ก็ไม่มีอะไรข้างล่างไม่มีใคร รอบซ้ายรอบขวาไม่มีโอเคขึ้นด้านบน เหลืออีก6 นาที มันมีอะไรให้กูอยู่ตรงนี้วะฮะ กับดักหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรเลย หลอกกูชัดๆ อะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ย โอ้โห เอา ควยลอก แล้วกูจะลงเอาอาหารกูก็หมด อ่ะน้ำ ไอ้เชี่ย <sighs> กูเริ่มเครียดละ ไอ้โทรศัพท์เฮียเนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ยนะเนี่ยกูเบื่อ มันน่าจะเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าไม่รู้แต่กูโทษโทรศัพท์ก่อน อย่าให้กูได้ใหม่นะมึง ได้ใหม่ทีแม่ง กูจะเอามึงทิ้งถังขยะแม่ง ให้มันระเบิดตูมเลย ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับก็บอก ใต้คลิปนี้ได้เลยและแน่นอนว่าถ้าครบ เอาครบ ถ้าครบ20 subscribe นะครับ <laughs> ก็ จะอยากให้ผมเล่นเกมผีอะไรบอกผมได้ เอาคือกูจะเล่นเกมผีให้ดู ฮะ ไปใน FD อะไรก็ได้ได้หมดได้มือถือเท่านั้น นะครับก็ เอาหลอนแค่ไหนก็แล้วแต่สำหรับคุณถ้าคุณอยากเห็นผมกรี๊ดลังเท่าไหร่ก็ต้องเอาหน้ากลัวเท่านั้น <laughs> แล้วบอกทำไมเนี่ยหรือมึงเขาก็เอาแม่งโอ้โหแม่ง เอาเถอะเพื่อผู้ชมตูทำได้ แม่งเพื่อให้ผู้ชมมีความสุขแต่กูแม่งเสือกมีความทุกข์ ตานี้ดีเว้ยแม่งไม่มีใครมาไล่ตาม <laughs> สองตาที่แล้วแม่งอะไรวะแม่งขอโอ้ยเหี้ยเอ้ย ตาย มันหัวร้อนง่ายเกมนี้ Minecraft เนี่ย Minecraft ไอ้ Minecraft SG เนี่ย ก็ผมอาจจะเล่นทุกๆวันเลยถ้าตอนไม่ใช่บวชนะ เดี๋ยว จบเลยชีวิตกู เอาเถอะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตาม จนจบนะครับก็ถ้าชอบให้กดไลค์ให้อยากติดตามคลิปใหม่ๆจากกระผมให้กด Subscribe ตรงข้างล่างใต้คลิปนี้หรือ ถ้าในโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นสีแดงๆและเขียนว่าติดตามกดเข้าไปเลยกดเลยและอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็ถ้าชอบให้แชร์ ถ้าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าผมได้ทำคลิปแบบฮาๆเหี้ยๆอย่างนี้ก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากกันด้วยล่ะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไง จะได้ฮึกทำงานดีขึ้นคูณ2ไอหมาเหี้ยครับผมก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้จบครับ เลื่อนหน้าสักแป๊บหนึ่งขอเลื่อนหน้าอีกที อร่อย